This could be us. So back to what I was saying. Could, could, could be us.
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้มาพบกับผมตะคุงเกมนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนลง Addon Addon วันพีช อันดับแรกเราก็ต้องมีตัวเกม Minecraft ก่อนนะครับ โอเค ตัวเกม Minecraft for Windows นะครับ ก็คือพอเรามีตัวเกมแล้ว ปิดไปครับ ไปที่ไฟล์ Add-on ที่เราโหลดมาครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ผมเก็บไว้ที่ดาวน์โหลดนี่ คลิกขวา หรือดับเบิลคลิกก็ได้นะครับ แล้วก็มาที่ Open with แล้วก็มาที่ Minecraft นะครับรอมันรันขึ้นมา อ่ะ นี่นะครับ มันก็จะขึ้นมาตรงข้างบนของเกมนะครับ เนี่ย successfully นะครับ ก็คือเสร็จแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็คือลงได้แล้ว หลังจากนั้นเราก็มาที่ setting หรือตั้งค่านะครับ แล้วก็มาที่ global ข้างล่าง audio นะครับ แล้วก็มาที่ my pack กดไป activate ไปครับ นี่มันก็จะมาอยู่ใน active แล้วนะครับ แล้วก็กดย้อนกลับออกมาครับ อันนี้คือมันกำลังลง Addon ให้เรานะครับ อันนี้คือลง Addon เสร็จแล้ว แล้วก็ต่อไปก็คือวิธีสร้างโลกครับ แล้วก็การตั้งค่าต่างๆทำตามผมได้เลยนะ อันนี้ก็คือเอาชีวิตรอดนะครับ อันนี้คือโหมดสร้างสรรค์หรือว่าโหมดอมตะนะครับ อันนี้คือข้ามการข้ามเมนูการตายนะครับ ก็คือเวลาที่เราตายแล้วมันจะขึ้นเมนูมาครับ ก็คือเราข้ามตรงนั้นไปเลย มันก็จะสปาแบบตายปุ๊บแล้วก็ไปเกิดเลย ไม่ต้องมารอขึ้นหน้าเมนู แล้วก็มาที่ตรงนี้เปิดสูตรโกงนะครับ เปิดโหมดโกง แล้วก็มาเปิดตรงนี้ก็คือเวลาเราตายแล้วของจะไม่หายนะครับ ก็อันนี้ก็คืออะไรไม่รู้เหมือนกัน เปิดไว้ ไม่มีผลอะไร จะเปิดหรือปิดก็ได้นะครับ อันเมื่อกี้เนี่ย แล้วก็มาที่ Result Pack แล้วก็มาที่ Available นะครับ แล้วก็กด Activate File ไป มันจะมาอยู่ในที่ Active นี่นะครับ ไฟล์ One Piece Add-on One Piece แล้วก็มาที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำเหมือนกันเลย นี่ มาที่ตรงนี้ด้วย อันนี้คือเปิดนะครับ เปิดหมดเลย เปิดหมดเลยนะครับ ยกเว้นอันนี้ ตรง upcoming creator future ไม่ต้องเปิด หรือจะเปิดก็ได้นะ เปิดก็ไม่เสียหายครับ มาที่ create สร้างโลก นี่นะ มันก็จะเข้ามาในโลกแล้วมันก็จะมีสามอย่างให้เลือกนะครับ ก็คืออันแรกก็คือสุ่มฮาคิราชันนะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือ กองทัพเรือ เราจะเป็นกองทัพเรือหรือโจรสลัดนะครับ มันมีให้เลือกสองอัน มาเลือกฮาคิก่อนครับ สุ่มฮาคิ กดคลิกขวา หรือถ้าเป็นบนมือถือก็กดแตะที่กลางหน้าจอครับ ค้างไว้นิดนึง นี่ มันก็จะไม่ drop อะไรเลยถ้าเรา อันนี้ก็คือเราไม่เราไม่มีเราไม่ได้ฮาคิราชันนะครับ ถ้าได้ฮาคิราชันมันจะมาอยู่ตรงช่องเหลืองๆช่องที่สองนี่ครับ ช่องแรกก็คือช่องใส่ฮาคิเกาะนะครับ ส่วนในตรงนี้แน่นอนครับ เราเลือกโจรสลัด แล้วก็เลือกภาษานะครับ ภาษาจีนมั้งหรือ แล้วก็อันนี้เป็นภาษาอังกฤษ แล้วเลือกภาษาอังกฤษนะครับ แล้วมันก็จะ drop อันนี้มา ก็คือสร้างลูกเรือนะครับ หรือว่าลูกน้องของเราอะ่ะ วิธีใช้ก็คือ กดคลิกขวาปุ๊บ แล้วมันก็จะ drop ไอ้ make family มา เนี่ย ไอ้ตัวเนี้ย โจรสลัดเนี่ย เราก็คลิกขวาใส่เลยนะครับ บางตัวใช้สองอันนะครับ นี่ อันนี้ก็คือเป็นลูกน้องของเราแล้ว ถ้าเรากดตีอะไรมันก็จะไปตีให้นะครับ แล้วก็ถ้าเราไปไหนมันก็จะวาร์ปไปด้วยนะครับ มันก็จะแบบตามเราไปด้วยตลอดเลย ถ้ามันถ้ามันไม่ ถ้ามันยังไม่ยังไม่ตายนะครับ แล้วก็อันแรกก็คือ status ก็คือสถานะ เนี่ยคลิกขวาครับ มันจะขึ้นบอกชื่อตัวเกมของเรา ชื่อชื่อไม่ใช่ ชื่อตัวละครของเรา แล้วก็ความสามารถนะครับ อันนี้ไม่มีความสามารถ no ability แล้วก็อันนี้คือค่าหัว อันนี้คือเลเวล เลเวลของตัวเรา แล้วก็เลือด ค่าเลือด ค่าฮาคิ แล้วก็ค่าของเงินนะครับ ค่าของเงิน ค่าของเงินคือเวลาที่เราเนี่ยฆ่าไอ้ทหารเรือได้นะครับ มันจะ drop เงินแล้วก็ขนมปังนะครับ นี่ วิธีเอาเข้าไปก็คือ นี่นะ อันนี้เป็นศูนย์อยู่นะ วิธีเอาเข้าไปก็คือคลิกขวาที่เหรียญนะครับ คลิกขวาที่กลางหน้าจอ เลือกเหรียญแล้วก็คลิกขวาที่กลางหน้าจอ มันก็จะเข้ามาในนี้ นี่ยี่สิบ ยี่สิบ เบลีนะครับ เวลาที่เราจะกดเงินออกมานะครับ เงินในเนี้ย มันจะมีร้านค้าให้ซื้อของนะครับ มันต้องใช้เหรียญ แล้วก็กด Withdraw Money แล้วก็มาเลือก นี่เรามี ยี่สิบบาท ก็คือถอนได้แค่นั้น กด Submit ปุ๊บ นี่ มันก็จะออกมานะครับ สองเหรียญ อันนี้ก็จะหมด เอาเก็บไว้ครับ ดีแล้ว แล้วก็ฮาคิเกาะนะครับ ฮาคิเกาะ กับฮาคิราชัน อันนี้คือฮาคิเกาะ ส่วนอันนี้เรียวโอก็คือฮาคิเหมือนกันครับ แล้วก็อันนี้คือฮาคิราชัน อันนี้ฮาคิสังเกต อันนี้ดาบของโรเจอร์นะครับ เอาไปด้วย เพราะมันมีความสามารถก็คือ นี่นะครับ เวลาที่เราได้ฮาคิมา แล้วก็เอามาไว้ช่องแรกครับ เนี่ย ช่องแรกมันคือช่องใส่ฮาคินะครับ ช่องที่สองคือช่องใส่ฮาคิราชันครับ นี่เห็นไหมช่องที่สองมันจะมีมงกุฎ อันแรกมันจะเขียนว่าฮาคินะครับ แล้วก็เอาไปใส่ อันนี้ฮาคิเกาะ ฮาคิราชัน ฮาคิเกาะนะครับ กดคลิกขวาครับ นี่ มันก็จะได้แล้ว ตีแรงขึ้น แล้วก็ เวลาที่เราเปิดฮาคิเกาะอะครับ มันจะเคลือบให้มันจะเคลือบดาบด้วยนะ อันนี้คือเรายังไม่เปิดฮาคินะฮาคิมันหมดเมื่อกี้นี้ ดูดาบมันเป็นสีขาวนะ กดเปิดฮาคิปุ๊บ นี่ดาบกลายเป็นสีดำ เวลาปิดก็เวลาปิดฮาคิก็ มาคลิกขวาเหมือนเดิมครับ อันนี้คือฮาคิ ส่วนนี้คือฮาคิของวาโนะก็คือเรียวโอ ปุ๊บนี่ มันก็จะเคลือบเหมือนกันนะครับเคลือบเคลือบดาบให้เหมือนกัน แล้วก็ บางดาบนะครับมันจะมี skill ก็คือดาบของโรเจอร์ คือต้องมี ตัวของเราอะเลเวลถึงสิบ สิบกว่าหรือว่าห้าสิบนี่แหละ จำไม่ได้ นี่ อันนี้เราเพิ่มมา ห้าสิบ แอล นะ เนี่ยเวลาชกมันก็จะมี ฮาคิด้วยนะครับ อันนี้คือฮาคิราชันนะครับ เวลาใช้ก็คือกดคลิกขวา ใส่ไอ้ตัวพวกนี้ครับมันจะสลบกับทหารเรือไอ้พวกลูกกระจอกอะครับ กดปุ๊บ นี่ มันก็จะสลบไปเลยนะครับอันนี้คือสลบนะครับ แล้วก็ตีนี่เนี่ยมันก็ตาย ยกเว้นลูกน้องของเรานะครับ กับพวก ไอ หมูพวกอะไรก็จะไม่เป็นไรกับพลเรือก็จะไม่มีผลนะครับ นี่นะ นะตีโคตรแรง เลเวลเราสูงแล้ว เดี๋ยวมา หาหา หาพลเรือ จะบินหาทำไมวะ ก็ เดี๋ยวผมหาพลเรือกันนะ มีพลเรือ กับ เอาโซโลไป โซโลกับพลเรือก็จะไม่มีผลต่อฮาคิของเรานะครับแบบพวกพวกนี้มันแข็งแกร่งกว่าฮาคิราชันของเราแล้ว นะอันนั้นคือเอา เดินเลย เดิน โอ้ยฟูจิโทระ ดูนะครับ เปิดฮาคิปุ๊บ นะ พวกนี้ก็จะสลบไปแล้วก็ พวกที่อ่อนกว่าฮาคิของเราก็จะนิ่งนะครับ หรือว่าแบบเคลื่อนที่ช้านะครับ นะอันนี้มันก็ตีกันต่อ คลิกขวาเปิดฮาคิปุ๊บ มาดู skill ดาบครับ เอ้ยเดี๋ยว ดูฮาคิ สังเกตก่อนนะครับ คลิกขวาปุ๊บ มันก็จะบอกว่า แถวเนี้ยมีใครบ้างนะครับ ก็คือมีฟูจิโทระ โรโรโนอา อูซอฟ ชอปเปอร์ แล้วก็ เฮียวโคโร่ก็คือปู่เงียวนะครับ ปู่เฮียว ไปไหนแล้วก็ไม่รู้ ปู่เฮียวเมื่อกี้นี้ ถ้าคลิกค้างไว้ เนี่ย มันก็คือ คลิกค้างหรือว่าคลิกคลิกแป๊บเดียวก็ได้นะครับ คลิกขวา มันก็จะขึ้น status บอกมาว่ามีแถวเนี้ยมีใครบ้าง นั่นไงปู่เงียว ปู่เฮียว ปู่เฮียวเนี่ยจะ drop เดลโอนะครับ เราต้องเอา ชิบิดังโงะ มามาแลกห้าอันนะครับ ส่วนฮาคิก็คือกับเลลี่ กับตัวเลลี่ เมื่อเราเลเวล เลเวล สิบกว่าหรือว่าห้าสิบขึ้นไปอ่ะ เราเอาดาบโรเจอร์มาคลิกขวาค้างไว้ เนี่ยมันจะปล่อยท่านะครับ ฟืบ บอม โหพลเรือ ตาย โคตรแรง ถ้ามันก็ไม่ค่อยไกลเท่าไหร่นะครับ อ่ะ นี่ นี่ อ้าว ผมโดนฟูจิโทระครับ เนี่ย ไปเลยแล้ว นั่นไง อืม อืม ถ้าเราฆ่า พวกทหารเรือกับ พวกพลเรือหรือว่าพวกพวกโจรสลัดนะครับ ฆ่าไปเรื่อยๆ เราก็จะได้ค่าหัวเพิ่มขึ้นนะครับ ดูอันนี้นะ ค่าหัวศูนย์เบลี นี่ อันนี้เราฆ่า พลเอกได้นะครับ มาดูค่าหัว อ้าว ทำไมไม่ขึ้น ต้องเป็นโหมดมีชีวิตนะครับ เราต้องเป็นโหมดมีชีวิต นี่ นี่ฮาคิเราขึ้นมา โอ้โหหนึ่ง หนึ่งล้านเบลีเลยนะครับ เรามาดูนี่ อ้าว เราโดนพลเอก อันนี้อีกแล้ว คุซัน ดูนะครับ ฮาคิเราขึ้นเป็นสองล้านเลยนะ ถ้าเราฆ่าพลเอกได้ เอ้ยพล พลโทดิ พลโท ถ้าเราฆ่าพลโทได้มันก็จะขึ้นค่าหัวเป็นล้านหนึ่งเลยนะครับ ตัวละล้าน แต่ถ้าฆ่าพลเอกได้ก็ เดี๋ยวแป๊บนึง มัน มันขังผมอ่ะ ไหนแล้ว นี่ อันนี้เราจะตีมันไม่เข้านะครับ คือมันมีโลเกีย แต่ถ้าเปิดฮาคิแล้วก็ ไม่เหลือครับ เนี่ยฮาคิเกาะ นี่ฟันเข้า ถ้าข้ามกัน นี่ถ้าเราฆ่าพวกมีพลังผลปีศผลผลปีศาจนะครับ มันก็จะ drop ไอ้ซุม drop นะครับ ผลปีศาจมา แบบซุม drop บางครั้งก็ drop แค่ชุด บางครั้งก็ไม่ drop อะไรเลย บางครั้งก็ drop แบบ ไอ้ rank พลเรือมาครับ หรือว่า ผลปีศาจ ก็มีเท่านี้นะครับ ถ้าใครถูกใจก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้จบคลิปลงเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ